สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ โฟร์ อิน วัน เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น พี ซี โอ ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
วันนี้จึงเป็นโอกาสเดียวที่เราคิดว่าเราต้องเขียนอนาคตและกำหนดอนาคตกัญชา ตั้งแต่วันนี้ในวันเลือกตั้งนี้ครับขอบคุณครับ
โอ้โหข้อมูลแน่นมากนะครับ รายนี้นะครับมาทีไรเป็นเรื่องทุกที เราจะไม่ถอยนะครับเพราะว่านั่งอยู่ตรงนี้นะครับกูรูทั้งนั้นนะครับเดินหน้าต่อนะครับท่านไหนต่อครับ ท่านเชียงศักดิ์นะครับเติมเลยครับ
ก็ต่อจากที่ท่านปานเทพพูดเมื่อกี้นะครับจริงแล้วความไม่รู้นะครับ ความไม่รู้ของคนเนี่ยนะทำให้น่ากลัวเนาะ นะเหมือนกับว่าเราไม่รู้จักเลยผีหน้าตายังไง นะครับแต่ว่ากลัวผีหลอกนะโอ้โหกลัวมากเลยไปที่มืดๆนี่กลัวมาก <laughs> ยิ่งเดินเฉียดป่าช้าแล้วโอ้โหยิ่งนะ หนาวสั่นสะท้านนะจริงแล้วเป็นเรื่อง พื้นฐานมากเลยครับนะต้นไม้ทุกต้น นะครับที่มีทั้งประโยชน์และโทษในต้นเดียวกัน เขาแก้พิษกันได้ครับคุณเมา ที เอช ซี กิน ซี บี ดี หายครับชัดเจนสุดครับอันนี้ง่ายสุดนะครับแต่คนไม่รู้ไงไปกินน้ำขิงต้มมั่งไปกินนู่นกินนี่กินคุณเมา ที เอช ซี กิน ซี บี ดี หายนะครับทุกต้นจะมี สารพิษแล้วก็สารแก้อยู่ในต้นเดียวกันนะครับถ้ามีต้นแบบนั้นนะครับก็จะกินแก้กันแค่นั้นเองเพราะความไม่รู้เนาะนะครับสิ่งที่ผมพยายามพูดในเมื่อกี้นะครับว่า เออเราก็มีหน่วยงานเฉพาะหน่วยงานการศึกษาเนาะพวกเราเนี่ยอยู่ภายใต้กระทรวงอวแล้วเป็นหน่วยงานที่จัดการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษาสอนตรีโทเอกนะครับแล้วของมหาลัยพายัพนี่เองก็สอนนักศึกษาต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะฮะซึ่งนักศึกษาต่างชาติเลยก็สนใจนะฮะในเรื่องกัญชากัญชงซึ่งมีนักศึกษาจีน สนใจมากที่จะมาเรียนกับล่าสุดเนี่ยมีนักศึกษาจีนไต้หวัน นะครับจบปริญญาโทแล้วนะครับกำลังต่อปริญญาเอกนะครับจะขอมาเรียนปริญญาโทกับผม นะครับ เอ่อเอาล่าสุดก็ได้ครับแม่มดกัญชาเนี่ยก็โทรศัพท์มาหาผมจะขอมาเรียนกับผมนะแต่ว่าแกบอกเอางั้นขอขยับไปอีกสองปีจะมาเรียน ก็แสดงว่าสาขาเรามีอะไรน่าสนใจพอสมควรนะครับก็เลยขออนุญาตเล่าให้ฟังสักนิดเดียวนะครับนิดเดียวเอาเฉพาะชื่อเฉยๆนะไม่ใช่มาอ่านมาทั้งหมดนี่ไม่ใช่นะครับไอ้ชื่อว่า ไอ้สาขาที่เราสอนน่ะสอนอะไรทำไมคนสนใจเราจัง นะครับอย่างเช่น หลักสูตรปริญญาโทนะฮะเราไม่ได้สอนวิทยาศาสตร์นะครับ ต้องเรียนท่านนะครับกว่าผมจะผ่านสภามหาวิทยาลัยให้อนุมัติหลักสูตรได้แทบตาย เพราะสภาสภามหาลัยถามผมว่าเฮ้ยนี่มีแลบทั้งนั้นเลยเนี่ยมันต้องวิทยาศาสตร์ ต้องวิทยาศาสตร์เท่านั้นบอกไม่ใช่ครับ หลักสูตรผมศิลปศาสตร์นะครับปริญญาโทคือศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับอย่างหลักสูตรปริญญาโทผมสอนอะไรครับขอขอเอาเจ้าชื่อนะคำอธิบายรายวิชาเยอะมากไม่อ่านเสียเวลานะครับ วิชาที่ยกตัวอย่างคือกัญชาศาสตร์และพืชสมุนไพรก็แปลว่าเราไม่ได้สอนกัญชาอย่างเดียว เราสอนพืชสมุนไพรด้วยซึ่งเข้าสอดของสิบหกตำรับของอาจารย์พันเทพซึ่งตอนนี้ผลักดันเป็นบัญชีขึ้นบัญชียาหลักแห่งชาติไปแล้วแล้วจะผลักดันเข้าอีกเก้าตำรับ ก็แปลว่าในอนาคตจะมียี่สิบห้าตำรับที่ขึ้นบัญชียาหลักจ่ายยาได้ นะครับ อันที่สองเช่นการแปรรูปกัญชาในการส่งเสริมและดูแลสุขภาพเนี้ย นะครับคือสาขาวิชาระดับปริญญาโทนะครับหรืออันดับที่สามคือกัญชาทางการแพทย์อย่างเงี้ยนะครับนะเราจะเน้นย้ำมากในเรื่องของรายละเอียดต่างๆให้ท่านเห็นว่าเราสอนอะไร ทำไมคนสนใจเรา ทำไมคนอยากจะมาเรียนกับเราแม้กระทั่งแม่มดกัญชาก็โทรมาหาผมจะมาเรียนด้วยกันจะขอมาเรียนปริญญาเอกปริญญาเอกอีกใบหนึ่งท่านได้มาสามใบแล้วนะครับ หรือวิชาที่ห้าเนี่ยหลักการวิทยาโรคพืชในกัญชาและสมุนไพรอย่างนี้เป็นต้น นะหกก็คือตำรับสมุนไพรไทยที่มีกัญชาเป็นส่วนประกอบนี้เป็นต้นนะครับหรือเจ็ดนะครับการบริหารจัดการผลิตภัณฑ์การแปรรูปกัญชาและพืชสมุนไพร นะอันที่แปดคือกลไกที่อาจารย์ปานเทศพูดเมื่อกี้กลไกคานาบินอยด์ในมนุษย์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะขอยกปริญญาเอกอีกนิดนึงนะครับขอเวลานิดเดียวนะครับปริญญาเอกเราสอนอะไรครับยกมาสักสองสามวิชา วิชาแรกคือการวิเคราะห์ข้อมูล ในการส่งเสริมพืชสมุนไพรกัญชาและกัญชงเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น อันนี้คือประเด็นสำคัญที่ขอเน้นย้ำว่าเราต้องการยกระดับ ชุมชนชาวบ้านให้มีโอกาสเราถึงเปิดหลักสูตรที่ขึ้นมาไม่ไม่ได้เปิดทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แปลว่าคนต้องจบวิทยาศาสตร์ท่านถึงจะมาเรียนกับเราได้ก็แปลว่าเรากำลังต่อยอดเฉพาะที่คนเก่งเท่านั้นคนไม่เก่งไม่มีโอกาสเพราะฉะนั้นเราจึง เอาหลักสูตรของเราเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น แต่เราก็ไม่ลืมนะครับว่ายุทธศาสตร์ชาติของเราคิดอะไรไว้เราก็เอายุทธศาสตร์ชาติมาดูเพื่อจะเดินตามนะแล้วก็ปรับนะครับโดยเฉพาะทฤษฎีนะยุทธศาสตร์ชาติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมพืชสมุนไพรกัญชากัญชงเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับอันนี้เป็นต้นนี่คือหลักสูตรระดับเอกนะครับ นะ นะครับอันที่สามก็คือกัญชาและกัญชงเพื่อเป็นพืชเรือธงมูลค่าสูง อย่างนี้เป็นต้น หรือนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพรกระท่อมกัญชาและกัญชงว่าเราจะทำนวัตกรรมอะไรบ้าง หรืออันที่หกนะครับอันที่ห้านะครับคือแนวคิดวิจัยสหวิทยาซึ่งกำลังผมกำลังจะคุยกับอาจารย์ปานเทพว่าเดี๋ยวมาช่วยกันสอนนะ <laughs> นะฮะเรื่องพืชสมุนไพรกัญชากัญชงกระท่อม และและอันสุดที่หกนะครับแค่ยกแค่หกวิชาพอนะครับการสร้างธุรกิจใหม่และการจัดการความเสี่ยงพืชสมุนไพรกระท่อมกัญชากัญชงนะแล้วขอตบท้ายเมื่อกี้มีมันมีถามเข้ามาในไลน์นะครับเลขาก็บอกมีสารอะไรบ้างที่บอกกัญชาพืชสดดีนะครับที่ปั่นกินที่อาจารย์ว่าปั่นกินกิบไปนะฮะเยอะแยะเลยครับนะฮะไอ้พวกใยอาหารของเส้นแคลเซียมมันต้องพูดถึงนะครับเอาเฉพาะสารที่เกี่ยวข้องกัญชานะอย่างมีคานาบินอยด์มีเทอร์ปีน มือแอนโดไคโยนานีนนะลิโทนีนเบต้าแคโรทีนนะครับซิเลเทียมแคโรทีนอยด์เยอะแยะมากมายเลยครับประโยชน์มากมายนะครับตอบคำถามไปแล้วนะว่ามีประโยชน์เยอะแยะเพราะนั้นกินสดไม่เมาแน่นอนเพราะมี ที เอช ซี เอ ขอบคุณครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อืม โอ้ยื่นใหม่อย่างนี้นะฮะ
ครับ
เรายังมีเวลานิดนึงครับภายบ่ายสี่นะครับจะมีสรุปนิดนึงนะครับนะ
จริงๆ เอาผมผมสองนาทีสองนาที
โอเคได้อยู่ได้อยู่
ผมพอดีคุยคุยกันมาเรื่องคนเยอะมากเลยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องคนหมดเลยทีนี้มีอีกตัวหนึ่งครับที่เราได้ลองลองทำแล้วเรื่องสัตว์ฮะปรากฏว่าในในสัตว์เนี่ยตอบโจทย์ได้ได้เยอะมากเพราะว่าตัวหนึ่งสำคัญเลยก็คือกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าทดลองกับปลาเอาเอากับปลาเนี่ยปรากฏว่าเอาให้กินก่อนนะครับกินในสัดส่วนที่เหมาะเหมาะสมประมาณ
ครับผมครับ
ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เขากินไปหนึ่งอาทิตย์นะฮะผ่านไปเอา เอาเชื้อที่ความเข้มข้นสูงสุดเลยฉีดเข้าไปในช่องท้องเฮ้ยไม่เป็นไรเลย นะครับเพราะภูมิคุ้มกันเขาดีดมาก ตัวตัวของตัวของเม็ดเลือดขาวอะไรพวกนี้นะครับเวลาทดสอบแล้วพวกแมวพวกหมาเองนะครับตอบโจทย์ได้ดีมากเรื่องขนเรื่องอะไรพวกนี้ใช้ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ในวงของคนนะครับวันนี้สิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้น ปศุสัตว์ครับในวงปศุสัตว์นี้ไปได้ไกลมากในเรื่องไก่ไก่นี่เนื่องเนื่องจากตัวหนึ่งของ ซี บี ดี ทั้ง ซี บี ดี และ ที เอช ซี เนี่ยมันเป็นตัวยับยั้งแบคทีเรียไม่ไม่ให้เกิดการติดเชื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินอาหารการขนส่งฮะการขนส่งที่ใช้ในสัตว์นี่สุดยอดเลยนะครับปรากฏว่าเฮ้ยไปสบายเลยครับขนส่งปลาขนส่งสัตว์ในการเดินทางไกลๆนะครับ โรคไม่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 มาเพราะฉะนั้น เมื่อมีภูมิคุ้มกันสิ่งสำคัญก็คือการเจริญเติบโตที่เร็วขึ้นเพราะต้นทุนการผลิตกลับต่ำลงนะครับเมื่อเมื่อต้นทุนการผลิตดีขึ้นนะครับคุณสมบัติของเนื้อคุณสมบัติซากอะไรพวกนี้ดีขึ้นมากเพราะฉะนั้นเราต้องมองอีกอีกมุมหนึ่งนะนอกเหนือจากทางกรมทางทางการแพทย์แล้วคงต้องไปคุยกันต่อกับกรมปศุสัตว์ด้วยกรมอะไรด้วยในการที่จะมามาเชื่อมต่อเพราะว่าแม่โจ้เองเราทำทั้งพืชและสัตว์เนาะอยู่ตรงกลางนะครับก็เป็นเป็นงานวิจัยที่ทางคณาจารย์และบุคลากรของเราเริ่มทำนะครับเชื่อไหมว่าเอาไปใส่กับเห็บอะนะครับปรากฏว่าเห็บมันไม่ออกลูกต่อ <laughs> เห็บเป็นหมันนะครับ ลองดูครับ มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมาก โอเคนะครับ มีมีมีเยอะเราค่อยคุยกันในรายละเอียดครับขอบคุณครับ
ครับผมครับท่านธนชัยมีเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็พูดถึงเรื่องงานวิจัยหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ สารที่อยู่ในกัญชาเชื่อไหมครับ มันไม่ได้มีแต่เฉพาะพืชกัญชา นะครับเรายังเจออีก เยอะแยะไปหมดนะครับ มะนาวก็ยังมีสารกัญชา นะครับ เอาว่างั้นเลยนะครับ แล้ว สังเกตไหมครับเรากินทุเรียนแล้วเรามองทุเรียนมันอยากกินเนาะ ก็มีสารกัญชาครับ ครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่า พืชกัญชาเนี่ยมันสร้างสารตัวนั้นตัวเดียวพืชตัวอื่นก็สร้างนะครับ เนาะแต่ไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เป็นสารหลัก นะครับเพราะฉะนั้น ครับ ทุเรียนเนี่ยนะครับ เปลือกทุเรียนเหลือเยอะไหมครับ ปีปีหนึ่งเหลือเยอะมากนะครับ ในเปลือกทุเรียนน่ะเราสกัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามองละนะครับถ้าเกิดว่าเราทำขึ้นมาเนี่ยเปลือกทุเรียนเนี่ยนะครับ ถ้าคิดเป็นเปลือกแห้งนะครับเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้กิโลละสองพันนะ ครับ สกัดตัวนั้นนะครับ ที เอช ซี ออกมาแล้วก็เราก็ยังทำต่อนะครับเพราะว่า ที เอช ซี เนี่ยมันขายยาก นะครับเนาะเราทำให้เป็น ซี บี เอ็น ครับ ซี บี เอ็น นี่เอาไปใช้ใช้รักษามะเร็งตับอ่อนนะครับ ซึ่งมียาน้อยชนิดมากที่จะสามารถผ่านเข้าไปรักษามะเร็งตรงนั้นได้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะโดนตับทำลายซะก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีประโยชน์อะไรอีกเยอะแยะนะครับทางการแพทย์ นะครับซึ่งเราเนี่ย มีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นมาในระยะที่เพิ่ง จะปลดล็อกนะครับทำไมเราถึงช้ากว่าเขา นะครับเพราะว่านักวิจัยไม่อยากทำครับ เเพราะว่าทำแล้วนะครับชื่อเราเนี่ย จะต้องส่งไปที่สหประชาชาติด้วย นะครับ ผมไปดูงานที่อเมริกามานะครับ ไปขอวีซ่านะครับเขาบอกว่าไงรู้ไหม เคสอาจารย์ too big เขาตัดสินไม่ได้อาจารย์รอเจ็ดวันแล้วกัน และอาจารย์ไม่ต้องส่งมา apply ใหม่นะ ถ้าได้สถานทูตจะโทรมาเอง ครับ แล้วพอเดินทางรู้ไหมครับได้ สิทธิพิเศษ ตรวจหมดเลย ครับอาจารย์มาเข้าแถวตรงนี้ ไปตรวจพิเศษ <laughs> นะครับ เนาะอันนี้ครับทำให้นักวิจัยบอกว่าโอ้ไม่เอา วุ่นวาย นะครับเนาะแล้วเวลาขอวิจัยอะไรเนี่ยมันก็จะ ตอนนี้ ถามว่ารัฐบาลมีทุนให้ วิจัยกัญชาตรงๆไหม หลายหน่วยงานยังไม่กล้านะครับ เนาะยังไม่กล้าบอกให้นะครับ ก็บอกว่ารอๆก่อนนะอาจารย์อย่าพึ่ง นะครับ อันนั้นก็คืองานวิจัยของเรานะครับที่ล่าช้าครับแต่ถามว่า เราตามทันไหม เราโชคดีนะครับที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นแกนนำต้องบอกไปเลยนะครับขอบคุณนะครับก็ ตอนนี้ ใน Southeast Asia นะครับเราคือผู้นำ นะครับบอกได้เลยนะครับใครๆก็มาตอมนะครับบอกว่าอาจารย์ไปช่วยทำวิจัยเรื่องนี้หน่อยเรื่องนี้หน่อยนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับ ผมเนี่ยเกษียณแล้วนะ เหมือนไม่เกษียณเนาะเขาบังคับเกษียณนะครับ ก็ คิดว่าเราทำให้ประเทศเราดีกว่านะครับเพราะว่า เป้าหมายของผมเนี่ยนะครับก็คือว่าตอนเนี้ยถ้าดูเรื่องกัญชาเนี่ยนะครับ ใน เอเชียหรือ Southeast Asia เนี่ยครับ เรา ค่อนข้างจะเป็นผู้นำแล้วนะครับแล้ว ถ้าเป็นไปตามแผนนะครับ ก็ มหาวิทยาลัยพายัพเนี่ยครับจะเป็น เราจะสร้างเป็นห้องปฏิบัติการนะครับที่เป็นหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ในเอเชียเนี่ยครับ เนาะคือเรื่องกัญชงกัญชากระท่อม เข้ามาได้เลยนะครับเราจะมีองค์ความรู้นะครับให้ บริการให้แก่ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาใช้บริการ นะครับ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง